ผาหน่อคำเมืองเฟืองลาว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์ลาว ครับพี่น้องครับมื้อนี้พัดขายดินกับผ้าพระธุดงค์มาพักอยู่ที่วัดธรรมคีชัยยารามตลาดเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์ลาว เป็นวัดที่กำลังพัฒนาแล้วก็พระประจำวัดเพิ่นก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ ให้มีการต้อนรับพระภิกษุ ที่เดินธุดงค์มาจากต่างประเทศ คณะผู้ติดตามก็ได้มารับพระตะเช้าเพื่อที่ที่ไปยังบ้านญาติโยมที่ให้การรับรอง พระธุดงค์เช้านี้ ในเมืองเฟือง เจ้าภาพผู้ประถมพระธุดงค์ ก็ได้จัดถวายภัตตาหารเช้า
มันมันนำกันเบิดจะได้นะไม่ออกกันมา
จับแล้วกันไม่ออกกระจับไม่ออกกระจับโต๊ะได้
เบิดเลย นำกันเบิดมา
เป็นวิดีโอไว้ก็ได้
มาก่อน
จากนั้นก็ออกมาธุดงค์สำรวจเส้นทางบิณฑบาตทางน้ำของพระประจำวัดในตัวเมืองเฟือง แม่น้ำหลีกเป็นแม่น้ำประจำ ของเมืองเฟืองที่มีชื่อเสียงในด้านการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับใส่บาตร พระที่ ขี่เรือมาบิณฑบาตตามลำน้ำ ทางเจ้าภาพหลังจากถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็จัดเรือแพให้พระธุดงค์สำหรับธุดงค์ ตามลำน้ำเพื่อดูวิถีชีวิตของพระประจำท้องถิ่นที่เพิ่นออกบิณฑบาตตามลำน้ำทุกเช้า การธุดงค์ครั้งนี้เป็นการธุดงค์ทางลำน้ำแม่น้ำหลีกเพื่อเบิ่งเส้นทางความเป็นอยู่ของหมู่บ้านริมน้ำแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของพระประจำท้องถิ่นที่เพิ่นออกบิณฑบาตโดยทางเรือทุกเช้า ความเจริญเป็นแพท่องเที่ยวตามริมน้ำสองฝั่งเพื่อรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็เป็นแหล่งธุรกิจพร้อมทั้งการอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมคือใส่บาตรตามลำน้ำ แม่น้ำลีกยังคงความสะอาดสวยงามน้ำใสไหลเย็นเห็นโตปลานะครับพี่น้องแล้วก็บ่มีมลพิษ ทางลำน้ำแต่อย่างใด เป็นที่ ขึ้นชื่อด้านรีสอร์ทริมน้ำ การธุรกิจค้าขายของเมืองเฟืองจึงเจริญรุ่งเรืองด้านการท่องเที่ยวเต็มที่ แพริมน้ำเป็นที่พักรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังเมืองเฟืองเพิ่มปริมาณหลายขึ้นหลายขึ้นพร้อมที่ที่รับนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ได้รับอรรถรสในริมน้ำธรรมชาติดูดดื่มสะอาดใสไหลเย็นครับผม นักลงทุนพร้อมลงทุนเต็มที่กับการท่องเที่ยวยังริมน้ำลีกเมืองเฟืองแบบบ่อั้นครับพี่น้อง ยามใดพี่น้องมายามก็เป็นที่พักที่รับรองของนักท่องเที่ยวยามบ่มีนักท่องเที่ยวเพิ่นก็อยู่เองครับผม ปลูกเองสร้างเองอยู่เองเหลือนั่นเป็นที่พักนักท่องเที่ยว ความสุขท่ามกลางธรรมชาติที่แท้จริงครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองเฟืองบ่มีผิดหวัง สนุก สุข สำบาย ริมน้ำท่ามกลางน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับพี่น้อง ประชากรของเมืองเฟืองยังมีการเฮ็ดเกษตรกรรมนะครับเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอู่สาลีนะครับ อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกินนำทางครับพี่น้องแซ่บอีหลีครับ พอแล้วครับพี่น้องนอค่ำนอค่ำครับพี่น้องทริปหน้า ผาหน่อคำไปเอาโดรนกันครับต้องเอาโดรนบินเบิงนะครับทริปนี้เบิงตะโต ภูเขาก่อนครับจุดหมาย พร้อมครับโปรแกรมรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับมื้อนี้ก็มาส่งพระธุดงค์ทางรถไฟฟ้าครับที่นี่ธุดงค์ผ่านรถไฟฟ้าเพื่อไปหลวงพระบางต่อครับผม ครับธุดงค์ต่อไปก็จะเป็นเวียงจันทน์วังเวียงหลวงพระบางด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับพี่น้อง Welcome to Lao พี ดี อาร์ Welcome at เวียงจันทน์เมืองเฟือง วังเวียงหลวงพระบางลาว หัวเหินซีหัวนีเตอจ่อผิงกงสิกงสิ หวนหินนีเต่าไทยกว่าล้านเสียเสีย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม